คะ
สามห้าบาทแล้วค่ะที่พันบาทเราเป็นสามหมื่นเก้าหนึ่งบาทสามหมื่นเก้าสามหมื่นบาทนั่นหนึ่งสามหมื่นบาทหนึ่งพันแล้วค่ะสามหมื่นหนึ่งพันบาทซื้อต่อได้เลยสามพันเราไปแล้วค่ะสามหมื่นสามพันบาทสามหมื่นสองสามหมื่นสามเราไปแล้วค่ะ
เข้ามาแล้วลูกคุณลูกค้าเช็คเสียงสักนิดนึงนะคะว่าเสียงโอเคชัดเจนหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์นะคะ
สามค่ะจ้าราคาสามหมื่นห้าพันบาทที่ลูกค้าก็หมายเลขสี่ศูนย์แปดนะคะหมายเลขสี่ศูนย์แปดค่ะลูกค้าที่สามหมื่นห้าพันบาทเราประมูลขอบคุณค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราชมต่อเลยนะคะในลำดับที่สองต่อเลยค่ะ
กี่ท่านแล้วเอ่ยร้อยยี่สิบเอ็ดท่านเดี๋ยวรอครบสองร้อยท่านนะคะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยค่ะ
ค่ะต่อไปสามสองค่ะ มาเลยค่ะชมต่อลำดับที่สองในตามรายการกับ อี วี หนึ่งสองห้าปีเจ็ดสิบเจ็ด
คุณลูกค้าเข้ามาเช็คเสียงสักหน่อยนะคะ กี่ท่านแล้วเอ่ย สองร้อยยี่สิบท่านแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวเปิดเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเดียกับ Ox New นะคะพาชมรถ ที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มที่จะประมูลกันแล้วแต่ว่าเรานะคะก็จะยังพาชมรถกันอยู่นะคุณลูกค้า อ่าเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับเดียด้วยนะคะ โอเคค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเดียจะพาชมรถเลยคุณลูกค้าอยากชมรถรุ่นอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะมาที่คันนี้ก่อนดีกว่าค่ะกับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ แปดสิบห้า ค่ะเป็นรถปี สิบเก้าจุดสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะคันนี้เป็นสตาร์ทมือล้อแม็กด้วยจ้า สองหมื่นสองพัน บาทอุยตายสวยงามนะคะภายนอกนะคะไม่มีริ้วรอยชน ไม่มีริ้วรอยชนจริงๆนะใหม่มากเลยคันนี้คุณลูกค้า ดอกดงดอกยงดอกยางนี่ยังอยู่ครบเลยค่ะ เสียงโอเคเลยค่ะโอเคค่ะคุณลูกค้า อยากชมรุ่นอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่ พี ซี เอ็กซ์ ดีกว่าคันนี้นะคะกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะคะเข้าประมูลลำดับที่ หกสิบสี่ เป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะราคาเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งที่เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์นะคะคันนี้วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นสภาพโดยรวมภายนอกนะคะไม่มีรอยชนหรือว่าเกี่ยวมาเลยนะคุณลูกค้าคันนี้ใหม่มากสีแดงนะคะจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเด้อเสียงโอเคและสตาร์ทเท้า แอล อี ดี ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ลำดับที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะเดี๋ยวพาชมนะคุณลูกค้า วันนี้อาจจะมาล่าช้าสักนิดนึงนะคะซึ่งเขาเริ่มประมูลกันแล้วนะคุณลูกค้า ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปชมสตาร์ทเท้า เอา อ่าไปดูที่ Yamaha Aerox คันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ เข้าประมูลลำดับที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรถปี สิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับ Aerox เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งราคาเนี่ย จะราคาไม่แรงมากแล้วก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีงบจำกัด แล้วก็สภาพโดยรวมภายนอกคันนี้นี่สวยมากนะคุณลูกค้า อ้อรอบรอบนี้เขาสวยจริงๆ คุณลูกค้า เวสป้า เวสป้ารอบนี้ยังไม่เห็นนะคะ เวสป้าจะรอเป็นรอบ Angel Bike นะคะ เสาร์แรกของเดือนค่ะ มีรถชาลีไหม ชาลีรอบนี้ยังไม่มี ถ้าเป็นพวกอ่า Super Cub ได้ไหมคุณลูกค้า ก็เป็นแนวคลาสสิกเหมือนกันนะ Honda Click เปิดเท่าไหร่ Honda Click นะคะ จะเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะ คันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ คุณลูกค้าเป็นปี สิบเก้า นะ คันนี้กับสีส้มดำสภาพโดยรวมภายนอกยังโอเค อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ากับราคาเปิดที่ สองหมื่นสี่พัน บาท นี่ราคามือหนึ่งไม่ได้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้า วันนี้หุ้นออกมาแรงสุดใช่เลยคุณลูกค้า เดี๋ยวจะช่วยสวดมนต์ภาวนาให้หุ้นออกขึ้นแรงๆกว่านี้นะคะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ชุดสวยขอบพระคุณค่ะลูกค้า คุณลูกค้ามองไปถึงชุดด้วยทำเป็นเล่นไป อุ้ยคันนี้น่ารัก คันนี้สวย คันนี้แปลก คันนี้นะคะ Stallion Centur Max สองห้าศูนย์ เข้าประมูลลำดับที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คันนี้เป็นสไตล์แบบ วินเทจ คาเฟ่นะคุณลูกค้า ราคาเปิด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ราคาเปิดเท่าเวฟเลย สวยคลาสสิกอาจเบาะอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานสักเล็กน้อยนะคะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีไหมคะ มีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ พี ซี เอ็กซ์ เท่าไหร่ พี ซี เอ็กซ์ เมื่อสักครู่นี้ปี สิบเก้า เปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ อ่า ราคารถเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปี อ่ะ มาที่คันนี้ค่ะ กับ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะคะ คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ แปดสิบสอง ค่ะ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคุณลูกค้า คันนี้ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมนะ เป็นคันเล็กเหมาะกับขับในเมืองนั่นเอง Cubic Cubic มีค่ะ Cubic สีเหลืองข้างหน้าเลย สีเหลืองดำนะคะ สวย Cubic เนี่ยชอบเป็นการส่วนตัวนะคุณลูกค้า คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ ห้าสิบหก ค่ะ เป็นรถปี สิบแปดจุดสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้น สภาพโดยรวมภายนอกเนี่ย สวยงาม อ่า ด้านข้างนี้ไม่มีรอยชนหรือว่ารอยแถรอยไถมาเลยนะคุณลูกค้า สวยเลยนะคะ ดอกยางยังโอเคอยู่มากค่ะ อยากประมูลทำยังไงครับ อยากประมูลสามตอนนี้สามารถประมูลได้สองช่องทาง ลูกค้ามาวางมัดจำที่หน้าร้านได้นะคะ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินวางมัดจำ ห้าพัน บาท แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาประมูลหน้าร้านนะ สมัครประมูลออนไลน์ได้เลยที่เว็บเว็บไซต์ของสหการประมูลนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ เข้าไปแล้วกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ จะได้รับ ไอ ดี กับ Password ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และลูกค้าต้องทำการโอนเงินมัดจำก่อนนะคะ ถึงจะประมูลได้ อยากดู M slash M slash ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคุณลูกค้า เวฟร้อยยี่สิบห้ามีไหมครับ มีค่ะเวฟนะคะ มีทุกรอบแน่นอน <laughs> เป็นรถรุ่นนิยมของเรา คันนี้ค่ะกับ Yamaha M Slash นะคะ เข้าประมูลลำดับที่ หกสิบหก ค่ะ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น M Slash เนี่ยสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ทรงแบบ naked นะคะ คันนี้เหมาะแล้วก็ราคาเบาๆนะคะ คุณลูกค้า สองหมื่นหกพัน บาท มีรถถังไหมครับ ไม่มีค่ะ ต้องไปถามนายกแล้วแหละค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีไหมครับ มีค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามี คุณลูกค้าอยากจะชมคันไหน เวฟร้อยยี่สิบห้า เอาเวฟร้อยสิบก่อนไหม คันนี้นะคะกับ Honda Wave ร้อยสิบ ไอ เข้าประมูลลำดับที่ หกสิบห้า ค่ะ เป็นรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คันนี้เป็นสตาร์ทมือ ล้อแม็กด้วยจ้า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เอาไปใช้กันยาวๆได้เลย สภาพโดยรวมภายนอกเนี่ย มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะ ไม่มีรอยชนหนักหรือว่ารอยขีดข่วนอะไรนะคุณลูกค้า เอาไปวิ่งใช้งานได้ขับกงขับแก๊ปนะ ที่ไหนครับ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ เอ็น แม็ก เอ็น แม็ก มีไหมครับ รอบนี้อ่า เอ็น แม็ก มีนะคะ รอบนี้มีสีน้ำเงิน เท่าที่เห็นนะ มีสีน้ำเงิน เอ็ม เอส เอ็กซ์ เปิดเท่าไหร่ครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ นะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมื่อคันเมื่อสักครู่นี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคุณลูกค้า ราคาเปิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปีนะคะ รถวิบากมีไหมรถวิบากรอบนี้ยังไม่มีนะ ต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคุณลูกค้าวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ ต้องไปประมูลที่ไหนที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้ามาไม่ถูกเนี่ย search ว่าบมจจุดสหการประมูลได้เลย หรือว่าสมัครประมูลออนไลน์ก็เลยได้นะคะ ประมูลได้ทุกที่อยู่ที่ไหนก็ประมูลได้ เสียงแหบสักเล็กน้อยครับ ขับ ไลน์แมนได้ป่ะได้ขับฟู้ดแพนด้าก็ได้ ขับเกตขับเกตก็ได้ คุณลูกค้าอยากขับอะไรก็ขับได้นะ คุณลูกค้าขับวินก็ขับได้นะคะ Honda หกห้าศูนย์ มีไหมครับ ไม่มีนะคะ รอบนี้ พี ซี เอ็กซ์ หน่อยครับ ได้เลย พี ซี เอ็กซ์ จะอยู่ด้าน เอ้ย เหมือนจะมี บิ๊กไบค์ อ๋อ พี ซี เอ็กซ์ มีเอาสีอะไรดี สีน้ำเงินไหมคะ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ใครสตาร์ทไว้เอ่ย มีคนสตาร์ทไว้นะคะ คันนี้นะคะ เข้าประมูลลำดับที่ สี่สิบสอง ค่ะ เป็นรถปี สิบเจ็ดอ่ะสำหรับคุณลูกค้าที่หา พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ปี สิบเจ็ด เนี่ย มีแล้วคันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่าโล เท่านั้น สวยงามจริงๆ ปี สิบเจ็ด เนี่ย คนถามหาเยอะมากเลยนะคุณลูกค้า ต้องวางเงินไหมครับ วางเงินค่ะ จักรยานยนต์นะคะ วางเงินมัดจำ ห้าพัน บาทค่ะ รถยนต์ สองหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้า อาร์ สาม อาร์ สาม อ่ามีค่ะ มีค่ะ คันนี้นะคะ อันนี้ อาร์ สิบห้า เอา อาร์ สิบห้า ก่อนได้ไหม ทดแทนกันได้ไหมคะ ได้ ตอบเองนะคะว่าได้ คันนี้นะคะกับ Yamaha อาร์ สิบห้า เข้าประมูลลำดับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทจริง R อาร์ สิบห้า เนี่ย เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ราคาเปิดเขาก็เบาๆนะคะ ไม่แรงนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะขยับ ซี ซี สักเล็กน้อย พม่าซื้อได้ไหมซื้อได้ค่ะ คุณลูกค้าต่างชาติเนี่ยซื้อได้ใช้พาสปอร์ตกับ Work Permit นะคะ <laughs> เขาเริ่มประมูลแล้วค่ะ คุณลูกค้าก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงเนาะสมัครประมูลได้ที่ไหนสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการสมัครประมูลออนไลน์เนี่ยทัก inbox มาได้เลยว่าสมัครประมูลออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเนี่ยจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยยี่สิบห้ามีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ เวฟเอาไปดู เอ็น แม็กซ์ ไหม แต่ว่าตอนนี้รถจะเริ่มทยอยไปแล้วนะคุณลูกค้า เพราะว่าเขาอะเริ่มประมูลแล้ว มานี่กว่า Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สภาพโดยรวมภายนอกนะคะ อ่า มีริ้วรอยการใช้งานนะคะ ไม่มี เดี๋ยวดูนะว่าไม่มีรอยชนมาอาจจะมีรอยขูดๆมาบ้างนะคะ ลูกค้า นั่นแหละตามสภาพลูกค้ามาตรวจสอบสภาพรถเองได้นะคะ คุณลูกค้าเริ่มประมูลแล้ว จ่ายสดส่งถึงที่ไหมครับ อยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้นะคะเรายังไม่มีบริการจัดส่งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าเกิดคุณลูกค้าประมูลได้เนี่ยคุณลูกค้าอาต้องการให้จัดส่งเนี่ยคุณลูกค้าสามารถดีลกับบริษัทขนส่งเอกชนทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าทางเราเนี่ยมี partner คุณลูกค้าทัก inbox มาได้เลยเป็น partner ของ Delivery นะคะ เสียงเข้าไหมคะ เสียงเข้านะคะ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า Yamaha เอ็ม ที สิบห้า มีไหมอ่ายังไม่เห็นนะคะ รอบนี้อ่ะคุณลูกค้าขออนุญาตบอกสักนิดนึงนะคะว่าสำหรับ กิจกรรมเนี่ย ลุ้นรับรถสปอร์ตแดนปลาดิบของเรานี่มิซูโอกะเนี่ยคุณลูกค้าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่ากันนะคุณลูกค้ายิ่งซื้อมากยิ่งประมูลกับเรามากเนี่ยยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะสำหรับลูกค้าของสหการประมูลเนี่ย สามารถสะสมคะแนนเพื่อลุ้นชิงโชครถมิซูโอกะได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนประมูลออนไลน์เนี่ยจะได้รับหนึ่งคะแนนสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนประมูลออนไลน์แล้วก็วางมัดจำเนี่ยจะได้สองคะแนนแล้วก็สำหรับลูกค้าที่วางมัดจำหน้าร้านนะคะจะได้สองคะแนนลูกค้าที่ประมูลรถจักรยานยนต์ได้นะคะจะได้สามคะแนนนะคะต่อหนึ่งคันแล้วก็ชนะประมูลรถยนต์หรือว่า เครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยค่ะจะได้สิบคะแนนสำหรับ สำหรับการชิงโชคนะคะจะได้ชิงโชคตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะและเราจะจับฉลากกันในวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณลูกค้า ยิ่งมีโอกาสเห็นมั่งรถมิซูโอกะนะคะคันสีเขียวๆของเราเนี่ยจริงๆคุณลูกค้าประมูลรถไปเนี่ยก็มีโอกาสสำหรับคุณลูกค้าที่แค่ลงทะเบียนประมูลออนไลน์เนี่ยก็มีโอกาสแล้วนะคุณลูกค้า แล้วก็ จริงๆอยากให้แบบว่าร่วมสนุกกันเพราะว่ายังไงคุณลูกค้าก็มีโอกาสที่จะได้นะคุณลูกค้ารีบๆมาประมูลกับเรานะคะ รถมิซูโอกะนี่มีโอกาสเป็นของคุณลูกค้าแน่นอน ซี บี ร้อยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ต่อนะมาต่อกันที่การชมรถของเรานะคะ คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ กับ N X Max เหรอ X Max จะมีเป็นรอบ Big Bike นะคะคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวดูให้แต่เมื่อสักครู่นี้จะมีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ อ่า เอช ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ยังไม่เห็นนะคะ แล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ จะมีเป็นรอบ Big Bike ค่ะคุณลูกค้า เวสป้ามีไหมครับเวสป้ารอบนี้นะคะไม่มีจ้าวันนี้สวยกว่าปกติเลยนะคะพี่เรียกพี่ สะเทือนใจจังเรียกพี่ <laughs> เรียกน้องได้ไหม มีมอเตอร์ครอสไหมครับ ยังไม่เห็นนะคะ อ๋อมี ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ สวยครับสวยขอบพระคุณนะคะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ มีไหมครับรอบนี้ไม่มีนะคะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ มีไหม ไปดูไหมคะ อ่ะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เดี๋ยวยังไม่ เดี๋ยวก่อนนะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อุ๊ย Royal Alloy มาดูคันนี้สักหนึ่งคันดีกว่า คันนี้นะคะ Royal Alloy จี พี สองศูนย์ศูนย์ เอส คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ หนึ่งร้อยหก เป็นรถปีสิบเอ้ย ปี ยี่สิบ เลย คันนี้เป็นรถปีนี้เลย ปี ยี่สิบจุดยี่สิบ นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท จริงมองผิวเผินเนี่ย เหมือนสโคโมดี้มากเลยนะ คันนี้สวยเลย สีเขียวเหนียวซับมากๆนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ แอะ ลูกค้ามาตรวจสอบสภาพรถเองนะคันนี้ สวยอะมีความคลาสสิกนะคะ สีเขียวเหนียวซับ สีองค์กรของเรา เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวดูให้นะคุณลูกค้า พี ซี เอ็กซ์ มีค่ะ พี ซี เอ็กซ์ มีปี ยี่สิบ อ่า ปี สิบเก้า ก็มี ปี สิบเจ็ด ก็มี มีหลายปีเลย ปี สิบเจ็ด เนี่ยจะเปิดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาท ส่วนปี สิบเก้า เนี่ยจะเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ อ่า เวฟนะคะ มาที่คันนี้นะคะกับ Honda Wave ร้อยอ๋อ จี ดี คุณลูกค้าอยากดู จี ดี ใช่ไหม Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะคะ คันนี้นานๆที นานๆจะเข้าทีนะคะ มีคนที่มีความหลังกับคันนี้นะคะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่มีความหลังกับ กับรถรุ่นนี้มาก คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่น บาทจ้า ยั่วๆจ้า คันนี้เข้าประมูลลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะ อยากจะคล่อมนะคะ แต่คล่อมไม่ได้นะคะ วันนี้ใส่กระโปรงมา เลขไมล์วิ่งมีที่ สี่พันหกร้อย กว่าโลเท่านั้น เค เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ มีไหม เอ ดี วี รอบนี้ยังไม่เห็นเลยนะ เอ ดี วี เนี่ยเป็นรุ่น รุ่นยอดนิยม รุ่นหายาก มีรุ่นที่คนเรียกร้องมากๆเลย มี เอฟ สิบหก ไหม ยังไม่มีค่ะ ประมูลอยู่ไหนครับ ประมูลที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ อ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ไม่มีค่ะ รอบนี้จะมีเป็นรอบบิ๊กไบค์นะ คุณลูกค้าลองติดตามรายละเอียดที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะ ประมูลอยู่ที่ไหน มีแฟนไหมครับ ไม่มีค่ะ ตอนนี้โสดนะคะ คุณลูกค้า สอบถามสถานที่ประมูลหน่อยค่ะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายครับ Yamaha Exciter Exciter รอบนี้ มีอยู่คันหนึ่งใช่ไหม แต่ไม่แน่ใจว่าลำดับที่เท่าไหร่ เราจะพาไปดูไหมเอ่ย Exciter หรอ น่าจะอยู่หน้าข้างหน้าไหมคะ Honda Exciter อุ๊ย มาดูที่คันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้ เอ็น Max สีเขียวอะสีนี้สวยเลย น่าจะทำสีมานะคุณลูกค้า คันนี้กับ Yamaha เอ็น Max เข้าประมูลลำดับที่ หนึ่งร้อย ค่ะ เป็นรถปี สิบแปดจุดสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้สายซิ่งมาเลย สวยงามสีเขียวเนี่ยสภาพโดยรวมภายนอกนะคะ ยังโอเคอยู่ ยังไม่มีริ้วรอยการชนมานะคะ คุณลูกค้า เรียกว่าโอเคแหละนะคะกับราคาเปิดที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ อยู่จังหวัดไหนคะประมูลตอนนี้จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ประมูลได้นะคุณลูกค้าอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานก็สามารถประมูลได้กับประมูลออนไลน์ของเรานะคะ อ่าสีเขียวตะกี้อะไรนะคะเป็น เอ็น แม็กซ์ ค่ะลูกค้าเข้าประมูลลำดับที่หนึ่งร้อยราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท โอเคนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้นะคะเดียก็ต้องขอตัวขนส่งคุณลูกค้าเนี่ยไปชมการประมูลนะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจประมูลเนี่ยสมัครประมูลออนไลน์ตอนนี้ก็ยังได้นะคะหรือว่ามาประมูลหน้าร้านก็ได้นะคะใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินวางมัดจำ ห้าพัน บาทสำหรับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ใช้เงินวางมัดจำ สองหมื่น บาทค่ะแล้วก็ ประมูลออนไลน์เนี่ยคุณลูกค้าสมัครทัก inbox มาได้เลยว่าสมัครประมูลออนไลน์ค่ะหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะเข้าไปแล้วเนี่ยกรอกรายละเอียดได้ครบถ้วนจะได้รับ ไอ ดี กับ password ทันทีเลยนะคุณลูกค้าเราต้องทำการโอนเงินมัดจำก่อนนะคะถึงจะทำการประมูลได้นะคะ อ่า อ่าสำหรับวันนี้นะคะรถคันไหนหรือว่าคอมเมนต์ไหนนะคะที่เดียพลาดไปแล้วก็รถคันไหนที่ไม่ได้พาไปชมเนี่ยนะคะยังไงเดียก็ต้องขออภัยด้วยนะคะยังไงนะคะฝากการประมูลของสหการประมูลไว้ด้วยเพราะว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นรถมิโซโอกะ รถสปอร์ตสุดหรูของเรานั่นเองนะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าออนไลน์แล้วค่ะหนึ่งเก้าเก้าเก้าที่ใส่เลยค่ะหนึ่งเก้าเก้าออนไลน์เหมือนกันหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้า